สวัสดีครับผมพ่อพี่น้องเดี๋ยวนะครับมื้อนี้จะพาไปรับชมพลายมอสนะครับ ไอ ตำราช้างเผือกนะครับ มื้อนี้ว่าจะเอาพลายมอสออกนะครับเพราะว่าเขาหายตกมันจะเอาออกแต่ผิดแผนหน่อยนึงนะครับเพราะว่า มื้อนี้ มือบดีว่าง่ายนะครับ ไอ้ตรงกับวันพระแม่นบ่น้องเกม ตรงกับวันพระนะครับเขาก็ต้องหามือหา เว้นก่อนนะครับ บ่แม่นว่าจะเอาแบบ ออกได้ง่ายๆนะครับต้องเบิ่งมือเบิ่งหยังนำนะครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปรับชมว่าเขาเป็นจังไดบ้างนะครับตอนนี้ มื้อใดสิได้ออกน้องเจมส์ล่ะ วันเสาร์ ประมาณวันเสาร์นะครับพ่อแม่พี่น้อง พลายมอสกะสิได้ออกจากตรงนี้แล้วนะครับไปเดี๋ยวไปรับ ชมกันนะครับ นี่เลยครับตรงเดิมจักเดือนน้องเจมส์3 เดือนกว่านะครับพลายมอส เพราะว่า เขาบ่ได้เป็นช้างที่อ้วนนะครับเขาหุ่นเขาแบบ ทรงเรียวผอมนะครับ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ตับ บ่มีหยังเหลือ
โอ้ยนี่ครับ จอยของลองเลย อ่ะ เหลือแต่ไอ้ขมัดซึมน้อยๆเนาะ
บ่หมดแล้ว
หมดแล้วบ่ปิดแล้ว มองหำกะโอเคบ่มีไรแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง เขาบ่ทันให้หญ้านะ ของเราน่าจะไปตัดอยู่นะครับ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องพามารับชมพลายมอส นี่คือสร้างอาการที่หายตกมันเรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตเบิ่งง่าเขานะครับบกขาวนะครับอยากจะ เหลืองๆหน่อยนึง นะครับ เขาลงอาบน้ำเล่นได้สบาย นะครับ
ตัวหมดแล้วเผาออก
ช่วงแรกน้องเกมมาเสียวออกมื้อนี้แหละครับ ออกบ่ได้นะครับก็อย่างที่บอกเป็นมือบดีบอกง่ายคือวันพระวันหยัง นะครับเขาบ่ให้เอาออกนะครับ นี่บ่สนใจนะครับแต่ก่อนนี้พลายมอส สิมีอาการ หงุดหงิดใส่แหน่จักหน่อยนะครับ นี่คืออาการที่หายตกมันแล้ว นะครับ ใจเย็นๆเดี๋ยวก็ได้เข้าร่มแล้วใจเย็นๆนี่ครับง่าสวย แหลมเลยนะครับ หิวดิเนาะ หิวเด้ครับนี่ ได้เวลา นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็พามารับชมนะครับ เบิ่ง พลายมอสเขาเต็มๆนะครับ ตำราช้างเผือกนะครับพ่อแม่พี่น้อง เสียอย่างเดียว เล็บนะครับ นอกนั้นนะแมนหมดนะครับ บ่ว่าแต่เพดานบ่ว่าแต่ ดวงตาบ่ว่าแต่ขนนะครับ แมนได้หมดเลยหางแมนหมดครับหางดอกหางหยังจังซี่ แมนหมดนะครับ มีอาการ ฉุนเฉียวได้หิวได้หิว นะครับ ตอนนี้ก็นี่แหละครับอยู่บรรยากาศไอ้สระการบินนี่แหละครับ พามารับชมเบิ่งเขา ที่จริงก็นัดน้องเกมไว้บอกว่าสิเอาออกนะครับก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง แม่นครับมื้ออื่นมื้อเนาะ ประมาณวันเสาร์ ครับประมาณวันเสาร์เดี๋ยวจะมา ตามเก็บบรรยากาศฝากพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยนะครับว่าเขา มี ขั้นตอนแบบใดบ้างนะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็มารับชม จอยของลองของลองเลยนะครับเห็นแต่ หลังสวดเลยนะเพราะว่า3 เดือนกว่านะครับ ที่ตรงนี้นะครับ ที่เขาอยู่นะครับ ไปได้บ่ได้นอนอยู่แต่นี้นะครับ เบื้องหลังสวดโกงหมดเลยนะครับ ตอนนี้บรรยากาศก็ แดดล่มลมตกนะครับ งามดี มีโอกาสได้แห่บ่ ประมาณเดือนใด เดือนหน้านะครับน้องเกมการันตีละว่าประมาณเดือนหน้านะครับตัวใดเอาตัวใดออกละ เอาพลายมอสออกนี่นะอ๋อพลายมอสจะได้ออกงานแล้วนะครับ ประมาณเดือนหน้านะครับ มารอเบิ่งความสวยงามเขานะครับแต่งองค์ลงทรงเครื่องไปสิเป็นแบบใดนะครับพ่อแม่พี่น้อง อีกอย่างหนึ่งพลายมอสเขานี่ก็เป็น เชือกที่สูงนะครับพ่อแม่พี่น้องบ่แพ้ไผเลยล่ะความสูงนะครับ หุ่นก็ตามลักษณะแหละครับเขา สูงพร้อม นะครับ พามารับชมกัน สุเทือนี่ห่นนะครับห่นแบบ มีน้ำมันหน่อยบางอาทิตย์ก่อนว่าไงอาทิตย์ก่อนผมก็เข้ามาอยู่นะครับ แต่ตอนนี้เขาบ่มีอาการที่ห่น แล้วนะครับแต่ตอนนี้เขาหิวเว้าตามซื่อซะ หิวเขาอยากขออาหาร แต่บ่ทันเห็นเจ้าของผู้หญิงเรามานะครับ กำลังตัดหญ้าให้ถ้าไผผ่านไปผ่านมานะครับระหว่างบ้านดาวนะครับ ดาวมงคลมองมานะครับก็สิเห็นพลายมอสเลยครับเพราะว่ายืน อยู่ฝั่งนี้ สิมองเห็นเลยครับพร้อมกว่าหมู่ละ นะครับอยู่ฝั่งนี้เลย ตรงข้ามกันนะครับนั่น เสียงตัวใดเนาะ <coughs> โต้ข้างหลังมีแต่โต้อ้วนทั้งนั้นเลยเนาะ <laughs> มีแต่โต้อ้วนทั้งนั้นเลยนะครับดูฟังนู่น คนก็เอาลงน้ำกินน้ำนะครับ หายตกมันแล้วก็นิสัย ดีขึ้นเนาะ ดีนิสัยดีขึ้นเลยนะครับนะ บ่มี เห็ดใส่บ่มีขอบ่มีนั่นนะครับ บ่ให้ก็เฉยเขาก็เฉยนะครับ นี่ท่านี้เลยงามครับเอาไหมพลายมอสไหม นี่ครับโอ้ยกง่าง่วง แหลมปิดเลยนะครับเนี่ย ง่ากะบ่ได้ใหญ่ กำลังสมส่วนนะครับ สองงาน เดือนหน้า เฉพาะเดือนหน้าแถวใดล่ะ อ๋ออยู่เมืองสุรินทร์กับศรีสะเกษนะครับ รอรับชมบางเทื่อผมว่างผมก็จะถ่ายให้นะครับว่าผมจะไปได้บ่ได้นะครับต้องรอรับชมกันอีก บ่มีอาหารเลยพลายมอส ไอ้เจ้าของเราน่าจะตัดอยู่นะครับ บ้านเราก็อยู่ตรงข้ามนะครับหลังสีชมพูถ้าใคร เคยติดตามผมนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับต้องขอ สวัสดีแล้วก็ขอบคุณ ซับใหม่ๆนะครับที่เขามารับชมนะครับบางคนอาจสิ บ่ทันรู้จักช่องผมหลายปานใดนะครับ ถ้าอยากรู้จักผมมากกว่านี้ผมมีอยู่2ช่องนะครับพ่อแม่พี่น้อง อีกช่องหนึ่งก็คือเดียวแล้วก็เว้นวรรคนะครับ Chang Surin นะครับเป็นภาษาไทยนะครับพ่อแม่พี่น้องไอ้นี่เป็นภาษาอังกฤษก็คือภาษาอังกฤษก็คือ Chang Surin นะครับ หากหาบ่เห็นเดี๋ยวผมสิปักหมุดให้ด้านล่างนะครับเพราะว่าผมมีอยู่2ช่องแล้วก็ไปลองเบิ่งไล่เบิ่งติดตามเบิ่งนะครับว่า เรื่องราวเป็นมาแบบใด นะครับผมถึงมาอยู่ตรงจุดนี้ได้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ให้สาธยายก็คือสาธยายบ่หมดนะครับ เพราะว่าวิดีโอที่ผมเฮ็ดไปบ่ต่ำกว่า400เรื่องนะครับ <laughs> ผมเช็คเบิ่งนะครับ ไล่เบิ่ง ฝากทุกคนไป ติดตามนำนะครับ แล้วก็บ่ได้หนีหายช่องเก่าไปไหนนะครับ เดี๋ยวรอช่องนี้เสร็จสับกะสิสับเปลี่ยนกันนะครับเอาลง ช่องนั้นบ้างช่องนี้บ้างนะครับพ่อพี่น้อง กะสิทำควบคู่กันไปนะครับรอให้ตรงนี้เขาผ่าน กฎของ YouTube ไปก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังบ่ทันถึง 240,000 นาทีนะครับก็คือยังบ่ทันผ่านกฎ YouTube อยู่นะครับพ่อพี่น้อง ต้องรอ ถ้าผ่านได้โดยดีก็ จะเฮ็ดควบคู่กันไป ตามที่บอกนะครับ แล้วก็หญ้าหวานนะครับพ่อแม่พี่น้อง ไผสนใจหรืออยากให้ ควานคนใด ที่คิดว่าลำบากนะครับให้ไปเอา ได้นะครับโดยการติดต่อมาหาผมโดยตรงเลยเดี๋ยวผมจะพาไปตัดนะครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า อยู่บนโคกนะครับเดี๋ยวผมสิพาไป หากพ่อแม่พี่น้องอยากให้คนใด มาเอานะครับก็ตามนั้นนะครับ ติดต่อได้ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งพลายมอสนะครับ ในใจจริงกับมื้อนี้ว่าสิเอาออกแต่เอาออกบ่ได้ตามที่เว้าบอกไปเบื้องต้นนะครับเพราะว่ามือบ่ดีนะครับรอมือดีประมาณวันเสาร์ นะครับ ทีแรกผมก็ถามว่า ผมไม่รู้นะครับผมก็ถามว่าเอ้าต้องมีมือนั่นมือนี่อยู่เลยนะครับเป็นพิธีกรรมที่ ร่วมสืบต่อกันมานะครับพ่อแม่พี่น้องต้องหามือหายางนำ นะครับ นู่นฝั่งนู้นก็จะมีคนเอามาอาบน้ำนะครับ พ่อแม่พี่น้อง ฝั่งนู้น หิวหิวหิวเจ้าของออกมาบ่เทื่อหิวหิว มาสักทีเถิดที่ว่าที่เจ้าของ โอเคครับผมมื้อนี้ก็ พามารับชมพลายมอสนะครับเดี๋ยวมื้อใดสิเอาออกก็ต้องรอรับชมกันต่อไปนะครับ มื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณหลายๆที่เขามารับชมนะครับหากชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แต่หากบ่อยากพลาด คลิปดีๆจากผมก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ฝั่งขวามือนั่นแหละครับกดกระดิ่ง ก็สิแจ้งเตือนทุกคลิปนะครับบ่พลาดคลิปบางเทื่อผมอาจจะไลฟ์สดนำกะบ่พลาดนะครับ ต้องบอกไว้ณตรงนี้นะครับมื้อนี้ก็ ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม